ศูนย์สุขภาพ ผิวพรรณและความงามพระราม สาม ตั้งอยู่ที่อาคารไทยจักษุ ด้วยสถานที่ตั้งที่อยู่ใจกลางเมือง ติดริมแม่น้ำ และโอบล้อมไปด้วยทัศนียภาพของสวน และต้นไม้นานาพันธุ์ ด้วยพื้นที่กว่า แปดร้อย ตารางเมตร ที่ได้รับการตกแต่งภายในอย่างประณีต หรูหรา และพิถีพิถัน ทำให้ท่านรู้สึกอบอุ่น ผ่อนคลาย และเป็นกันเอง เรามีเป้าหมายเพื่อส่งเสริม ฟื้นฟู สุขภาพและผิวพรรณให้ดูดี แข็งแรง อ่อนเยาว์อยู่เสมอ เราพร้อมให้บริการด้านสุขภาพและความงาม ด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัย และผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยาของประเทศไทยและ เอฟ ดี เอ สหรัฐอเมริกา
บริการของเรามีดังนี้ Sigma Lift นวัตกรรมการยกกระชับปรับรูปหน้า ลดความหย่อนคล้อยของหน้า คอ ยังมีประสิทธิภาพและไม่เจ็บ จากประเทศฝรั่งเศส ด้วยเทคโนโลยี High Full Focus Ultrasound ซึ่งสามารถลงลึกสู่ชั้นผิวได้ถึง หนึ่งถึงห้า มิลลิเมตร และ Low Level Laser ที่ช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจน ให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ
E-Matrix นวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ใช้คลื่นความถี่วิทยุในการรักษาผ่านทิปทองคำเพื่อช่วยในการรักษาหลุมสิว ลดริ้วรอย กระชับรูขุมขน เพิ่มความเรียบเนียน กำจัดสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ และยกกระชับผิวให้ดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ
เวลเลอร์เชฟ สาม
นวัตกรรมเพื่อบอกลาเซลลูไลท์และไขมันส่วนเกิน ด้วยเทคโนโลยีใหม่
ให้ผลชัดเจนเพียง หนึ่งถึงสาม ครั้ง
ผลลัพธ์ที่ได้ ท่านจะมีรูปร่างสวยงาม เพรียวบาง ได้สัดส่วนกระชับและเนียนเรียบ
Infusion นวัตกรรมเพื่อผิวขาวกระจ่างใส กำจัดสิวและริ้วรอย ด้วยเทคโนโลยีการผลักวิตามิน แร่ธาตุ และสารพิเศษสูตรเฉพาะ เข้าสู่ผิวได้ลึกกว่าวิธีอื่นๆ ทำให้ผิวขาวกระจ่างใส ลดริ้วรอย และรักษาสิวได้อย่างปลอดภัย มีประสิทธิภาพสูง โดยไม่ทำลายชั้นผิว Laser E-Style นวัตกรรมที่ใช้พลังงานแสงและคลื่นความถี่ได้อย่างมีศักยภาพหลากหลาย ได้แก่ Skin Rejuvenation เพื่อผิวกระจ่างใส อ่อนเยาว์ ปรับความหมองคล้ำของสีผิว ลดริ้วรอย กระ ฝ้า จุดด่างดำของผิวหน้าและผิวกาย Skin Tightening ยกกระชับใบหน้า ลดความหย่อนคล้อย และริ้วรอยบนใบหน้าและลำคอ ทำให้ผิวเรียบเนียน อ่อนเยาว์ ดูมีสุขภาพดี Acne Care ลดและกำจัดสิวอย่างมีประสิทธิภาพ Permanent Hair Removal ลดและกำจัดขนอย่างถาวร ทำให้ผิวเรียบเนียน และเผยผิวสวยได้อย่างมั่นใจ
คาร์บอนไดออกไซด์เลเซอร์ ลดรอยดำ กระ สิวหิน และกระเนื้อ Q-Switch เอ็น ดี Laser นวัตกรรมที่ช่วยในการลดรอยดำ กระชับรูขุมขน เพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวของคุณแลดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ
นอกจากนวัตกรรมของเครื่องมืออันทันสมัย เรายังเปิดให้บริการสุขภาพด้านอื่น ๆ อาทิเช่น นวดไทย นวดอโรมา นวดผ่อนคลายหรือกดจุดเท้า
ลดริ้วรอยบริเวณหน้าผาก
โบท็อกซ์
ตีนกา และหว่างคิ้ว ปรับรูปหน้าให้เรียวสวย
การบริการทั้งหมดอยู่ภายใต้การดูแลจากแพทย์ และผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เราพร้อมที่จะให้บริการและคำปรึกษาด้านสุขภาพ ผิวพรรณเพื่อให้ท่านมีสุขภาพดี แข็งแรง และมีผิวพรรณที่อ่อนเยาว์อยู่เสมอ